Dolby Atmos คืออะไร มีทั้งหมดกี่แบบ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปให้ฟังกันครับ Dolby Atmos คืออะไร Dolby Atmos นะครับเป็นระบบเสียงแบบ Immersive Sound นะฮะหรือระบบเสียงแบบ 3 มิติ ที่มีการต่อยอดมาจากระบบเสียงในยุคก่อนนะครับอย่าง Dolby Digital และ Dolby True HD ที่จะเป็นรูปแบบลำโพงแบบ 5.1 Channel และ 7.1 Channel ซึ่งสามารถให้เสียงรอบทิศทางเนี่ยได้แค่ในแบบ 180 องศาหรือในแนวระนาบเท่านั้นครับแต่ในระบบเสียงแบบ Dolby Atmos เนี่ยเขาได้มีการเพิ่มลำโพงทางด้านบนศีรษะของเราขึ้นมา หรือลำโพงบนหัวนี่แหละครับเพื่อสามารถให้เสียงได้ครอบคลุมตัวเราได้มากขึ้นนั่นเองครับ หลักการทำงานของเสียงเป็นอย่างไร ระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นะครับเขาจะทำการบันทึกเสียงมาในรูปแบบที่เรียกว่า Object Based ที่จะไม่มีจำนวน Channel แบบตายตัวนะครับทำให้ผู้ผลิตภาพยนตร์เนี่ยสามารถ mix เสียงต่างๆ ได้อย่างอิสระ เช่นจากด้านหน้านะครับไปด้านหลัง จากด้านบนลงล่างนะครับ ซึ่งจะทำให้การ mix เสียงต่างๆเนี่ยเช่นเสียงฝนตก เสียงบรรยากาศในป่าเนี่ยรวมถึงเสียงฟ้าร้องเนี่ยมีบรรยากาศที่สมจริงมากขึ้นครับหรือจะเป็นเสียงเครื่องบินนะฮะบินจากทางด้านหลังไปด้านหน้า หรือว่าเสียงจรวดอะไรเงี้ยที่เกิดอยู่จากพื้นเนี่ยขึ้นไปบนเพดานเนี่ยก็สามารถให้เสียงที่สมจริงมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองครับในส่วนของผู้ใช้นะครับก็ได้ประโยชน์จากจุดนี้เช่นเดียวกัน ถ้าหากเรานำระบบเสียงแบบ Dolby Atmos เนี่ยไปเปิดกับเครื่องเสียงที่รองรับนะครับตัวแอมหรือตัว AVR ของเราเนี่ยครับก็จะทำการถอดรหัสเสียงนะครับว่าเสียงนี้เนี่ยมาจากจุดไหน แล้วก็นำไปแสดงผลออกสู่ลำโพงตามที่เราได้ set up ไว้นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดเรายิ่งมีลำโพงในระบบมากเท่าไหร่นะครับก็จะให้ผลลัพธ์ของเสียงเนี่ยที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับโดยในระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นี้นะครับเราสามารถเลือกติดตั้งลำโพงได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับตั้งแต่ชุดเล็กๆแบบ 2.1.2 3.1.2 หรือว่าจะเป็นชุดกลางๆหน่อยอย่าง 5.1.4 นะครับไปจนถึงชุดใหญ่สุดเนี่ยได้ถึง 24.1.10 Channel เลยครับแต่รูปแบบที่ผมแนะนำนะครับและคนส่วนใหญ่ในยุคนี้นิยมใช้กันเนี่ยก็จะได้แก่ระบบแบบ 5.1.2 หรือ 7.1.4 นะครับซึ่งถือว่าให้ผลลัพธ์ของเสียงออกมาได้ดีเพียงพอนะฮะต่อการรับชมในบ้านในยุคปัจจุบันเลยครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตัวเลขทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยหมายถึงอะไรกันบ้างนะครับ เลขตัวที่1นะครับจะเป็นในส่วนของจำนวนลำโพงในแนวระนาบ 180 องศาครับ ส่วนเลขตัวที่2นะครับคือจำนวนลำโพงซับวูฟเฟอร์สำหรับเสียงแบบความถี่ต่ำนั่นเอง และตัวที่3นะครับคือจำนวนลำโพง top surround นะครับหรือลำโพงทางด้านบนเนี่ยที่เราเพิ่มเข้ามาในระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ครับ Dolby Atmos สามารถหาฟังที่ไหนได้บ้าง สำหรับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับผมนั่นก็คือการรับชมผ่านโรงภาพยนตร์นั่นเองครับโดยจะมีให้เราเลือกใช้นะครับได้ทั้งจากฝั่ง SF Cinema นะครับและ Major Cineplex ซึ่งจะมีสาขาดังๆต่างๆ มากมายนะครับเช่นที่ Central World เอสพลานาดรัชดา ห้างสรรพสินค้า DM Quartier Major รัชโยธิน และสาขาอื่นๆอีกมากมายให้เราได้เลือกใช้บริการได้เลยครับ หรือจะเป็นชุดเครื่องเสียงบ้าน Home Theater จากแบรนด์ต่างๆนะครับเช่น Onkyo Denon Marantz โดยเราสามารถเลือกติดตั้งลำโพง Dolby Atmos ได้ทั้งหมด 3 รูปแบบครับ แบบแรกนะฮะจะเป็นลำโพงแบบ Enable Speaker หรือลำโพงแบบยิงเสียงขึ้นสะท้อนเพดานลงมา แบบที่2นะครับจะเป็นลำโพงแบบ Front High ที่จะติดตั้งไว้บนผนังบริเวณด้านหน้านะครับและด้านหลังของห้อง และรูปแบบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือแบบ Top Surround จะเป็นการติดตั้งลำโพงในตำแหน่งเหนือศีรษะ โดยจะมีทั้งแบบเจาะฝังเข้ากับฝ้าเพดานนะครับหรือจะนำตู้ลำโพงไปแขวนไว้ด้านบนก็ได้เช่นเดียวกัน โดยแบบหลังนี้จะให้ผลลัพธ์ของเสียงที่ดีที่สุดครับ เพราะจะเป็นเสียงที่มาจากด้านบนหัวของเราตรงตามคอนเซปต์แบบ Dolby Atmos นั่นเองครับ ส่วนใครที่อยากเล่นเครื่องเสียงในรูปแบบที่ใช้งานง่ายนะครับผมก็จะมีในรูปแบบของลำโพง soundbar ให้เลือกใช้กันได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อย่าง Samsung LG และ Sony ก็รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos กันหมดแล้วครับ คอนเทนต์เสียงแบบ Dolby Atmos อยู่ในไหนบ้าง ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะอยู่ในรูปแบบของภาพยนตร์และคอนเสิร์ตบนแผ่น 4K Blu-ray หรือจะเป็นแอปสตรีมมิ่งนะครับอย่าง Netflix Apple TV Amazon Prime รวมถึงเกมบนคอมพิวเตอร์ PC และ Xbox One S กับ Xbox One X ครับ เสริมเป็นข้อมูลนิดนึงนะครับสำหรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ในภาพยนตร์กับ Dolby Atmos สำหรับเกมเนี่ยจะมีความแตกต่างของการทำงานนิดนึงครับ โดยในแผ่นหนังแบบ 4K Blu-ray นะครับจะเข้ารหัสเสียงแบบ Dolby True HD ที่จะมีการบีบอัดข้อมูลนะครับแต่ไม่มีการสูญเสียของสัญญาณ หรือที่เรียกว่า lossless โดยมีค่าเฉลี่ยของ bitrate อยู่ที่ 6,000 ถึง 18,000 กิโลบิต per second แต่ถ้าเป็นหนังบนบริการสตรีมมิ่งนะครับจะเข้ารหัสเสียงแบบ Dolby Digital Plus ที่จะเป็นการบีบอัดข้อมูลนะครับและมีการสูญเสียของข้อมูลอยู่บ้าง หรือที่เราเรียกกันว่า lossy โดยจะมีค่าเฉลี่ยของ bitrate อยู่ที่ 384 ถึง 768 กิโลบิต per second ครับ ซึ่งถ้าหากนำทั้ง 2 ระบบนี้มาเทียบกันนะครับ Dolby Atmos แบบ Dolby True HD บนแผ่น 4K Blu-ray เนี่ยจะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าหลายเท่าเลยครับ เนื่องจากมีค่า bitrate ที่สูงมากกว่านั่นเอง ในส่วน Dolby Atmos สำหรับเกมนะครับจะมาในรูปแบบของเสียงที่เรียกว่า Dolby Mat ครับที่จะเป็นการลดอาการ delay ของสัญญาณเสียงให้น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งระบบเสียงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการเข้ารหัสนะฮะหรือบีบอัดข้อมูลให้เสียเวลา โดยจะส่งข้อมูลแบบตรงไปตรงมานะครับในรูปแบบของ Multi Channel LPCM ซึ่งจะต้องทำงานร่วมกับโปรแกรม Dolby Access นะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดได้เพิ่มเติมจาก Microsoft Store บนคอมพิวเตอร์ PC หรือ Xbox One X กับ Xbox One S ได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีเกมที่รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ออกมาหลายเกมเลยนะครับ เช่นเกม Call of Duty Warzone Assassin's Creed Origins Star Wars Battlefront หรือ Forza Horizon 4 ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ที่ผมนำมาฝากกันครับ ใครที่เคยมีประสบการณ์การเล่นระบบเสียงแบบนี้นะครับ ก็เป็นยังไงครับ ชอบกันไหม ก็มาคอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปนี้กันได้ครับ ก่อนจากกันนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND ของเรากันไว้ด้วยครับ ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะมีอะไรมาฝากกันอีกต้องติดตามกันครับ